สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบ้านด่านศรีสะเกษนะครับ นี่
ครับพี่น้องเดินทางมาถึงแล้วนะครับ มาตรวจวัดคัดกรองก่อนนะครับ พี่น้องครับเดินทางมาถึงแล้วมาตรวจวัดคัดกรอง
มีแจกนะครับ
ครับที่กองอำนวยการนะครับ
ใครมาที่วัดได้ทุกคนได้ทุกคนใช่ไหมครับ
ครับ ผู้ใดบ่ทันมีหน้ากากอนามัย
ครับครับได้ทุกคนครับแจกปีใหม่แล้ว
ครับมาหยิบเอาได้เลยนะครับ
ปีใหม่
ปีใหม่ของไทยครับ
นี่เป็นหลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทองเป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับ
นมัสการครับหลวงพี่
เอ้าว่าจะใส่ครับพี่
ไปงานวัดบ้านแดงคุณก็
วัดบ้านแดง
ด้านนี้ก็จะมีให้ บูชานะครับองค์ละ100 บาท ผมได้มาแล้วหนึ่งองค์ หลวงพ่อทอง ยิ่งให้ยิ่งได้ คนเยอะครับ
เป็นบูชาเหรียญจักบาท
เหรียญละ100บูชาไหม
เป็นบูชาเหรียญจักบาท มาฝากไว้
หลวงพ่อทอง
วัดบ้านด่าน
วัดบ้านด่าน วัดสวยมากครับ วัดกำลังสร้างนะครับ สวยมากครับ โอ้ สวยงามมากครับเป็นพญานาคนะครับ
ไม่พากันขึ้นมาหรอ